En we gaan mama.
โอเค
Naar 5, 5,
ยะ
1.
โอเคเข้ามา ชีวิตมีทั้งทุกข์และสุขนะคะพี่น้องขาวันไหนที่เรามีความรู้สึกที่แย่แย่แล้วแย่กับความคิดของตัวเองยายจ๋าอยากฝากบอกเลยนะชีวิตในต่างแดนของเราเนี่ยเนาะ เราเท่านั้นนะคะที่จะเป็นพลังกำลังใจให้กับตัวเองให้ดีที่สุด ทำอะไรก็ได้ เดินออกจากวงตรงนั้นมาบ้างนะคะเหมือนกับความรู้สึกเหนื่อยล้าในบ้าน ฟังเสียงกบ <laughs> เหนื่อยล้าในบ้านหรือเหนื่อยล้ากับปัญหา สิ่งที่เกิด ยายจ๋าไม่ใช่คนเก่งนะถามว่ามีโกรธมีโมโห มีอารมณ์เสียไหมมีทุกรสชาตินะคะ แต่ เรานะคะจะทำยังไงนะยายจ๋าก็จะประมาณนี้เนาะได้ออกมาเติมแบตแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วพี่น้องดูกบแอฟแอฟ ตัวเขียวปือๆ โน่น เป็นทางอ่อมไหม ที่นี่ยังไม่เยอะเท่า กับตรงที่ ใกล้พักใกล้บ้านยายจ๋านะฮะ จัมโบ้เลย อย่าลืมว่าแต่ละหมู่บ้านเขาจะมี park ยายจ๋าเชื่อเลย ทุกๆหมู่บ้านเขาจะมี park แล้วก็ง่ายๆอย่างเงี้ยถ้าอยู่ใกล้บ้านเราเราก็เดินออกมา เติมธรรมชาตินะคะ เติมความสุขให้กับตัวเองเนาะ เอาง่ายๆเลยนะคะแล้วก็หันใจเข้าลึกๆถึงแม้วันนี้จะเจอปัญหา ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราก็เจอ ถ้าเราคิดแบบนี้ได้เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็นึกถึงคำว่าอุ้ย ลมใต้ฝุ่น <laughs> คิดถึงว่าชีวิตวันนี้มันยังดีกว่า เมื่อก่อนที่เราอยู่เมืองไทยตรงนี้มันจะเป็นจุดจูนใจและความอดทนให้กับเราเพิ่มนะคะอันนี้ยายจ๋าขอฝากถึงน้องๆเลยนะคะ สาวๆที่ยายจ๋าพูดคุยด้วยเนาะ ขอบคุณที่มา เก็บพลังและกำลังใจจากวิดีโอนะ คะ
Er is nog een ei.
ยะ
Er is nog een ei.
ยะ
Er is een tweede ei.
ยะ โอเคกุม
Dat is wat hier van de thee.
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆกับคำแนะนำเพิ่มเติม
Er is nog een ei.
ยะ
Onder die moeder.
โอเคแล้วก็ขอบคุณนะคะทุกๆความคิดเห็นต่างสำหรับตัวยายจ๋านะคะ ยายจ๋าขอบคุณทั้งความคิดเห็นต่างและเห็นด้วยแล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์มีประโยชน์และมีค่านะคะเพราะการที่ยายจ๋าเอาเรื่องคนอื่นมาพูดยายจ๋าควรระวังเช่นกันเนาะยายจ๋าต้องถนอมน้ำใจทั้งเจ้าของเรื่อง แล้วก็ FC ที่เข้ามาคอมเมนต์ ถึงแม้จะเห็นต่างก็ตามนะคะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งเนาะถ้าบางเรื่องบางราวบางอย่างที่ยายจ๋าพูด ในมุมมองของยายจ๋าแล้วไม่ถูกใจก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจจริงๆ เนาะ ยายจ๋าไม่มีวันนี้ถ้าไม่มีพี่น้อง นะคะ ก็เติมพลังกำลังใจสู้ไปด้วยกันเนาะ เอาง่ายๆนะคะชีวิตในต่างแดน สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำให้กันได้ เนาะจากการให้กำลังใจกัน นะคะอย่างตื่นเช้ามา มีคำพูดพี่น้องหลายๆคนนะคะที่เข้ามาบอกว่า ขอบคุณนะยายจ๋าพอมาฟังวิดีโอยายจ๋าแล้วรู้สึกว่ามีกำลังใจสู้ต่อ สู้ๆนะคะถึงแม้ชีวิตวันนี้เรายังไม่สมหวังในสิ่งที่เราต้องการแต่ชีวิตเราดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน เอาตรงนี้ออกมาเป็นพลังให้กับตัวเองให้ได้ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นมันต้องดีขึ้น กว่าเมื่อวานแน่นอนนะคะอันนั้นคือหัวใจสำคัญที่เราจะ อู้ยหนาวเข้าร่มแล้วหนาวเดินไปคุยไปเนาะ จะสร้างให้กับตัวเองยังไงคะพี่น้องคะเนาะ เปรียบเทียบของเรื่องราว อย่างที่เล่าสู่กันฟัง นะคะเปรียบเทียบชีวิต สิ่งที่เขาลำบาก และเขายากกว่าเราตั้งมากมาย เนาะตรงนี้แหละมันจะเป็นจุดให้เรารู้สึกว่าเราโชคดีกว่าหลายๆคนดึงความโชคดีของตัวเองออกมานะคะพี่น้องคะ เอาจริงๆให้ดึงความโชคดีของตัวเองออกมาให้ได้ในมุมของมุมหนึ่งแล้วก็ดึงความภูมิใจที่เราทำถึงแม้วันนี้ มันจะไม่สมหวังที่เราต้องการก็ตาม แต่จงนึกจงย้อนนะคะ ว่า เราทำ ด้วยความตั้งใจ เราทำด้วยแรงพลังของเราที่จะช่วยเหลือครอบครัว เนาะจงภูมิใจตรงนี้ นะคะถึงแม้จะไม่ได้สมหวัง เราก็จงคิดเลยว่าเนาะ เราทำพอแล้ว เราทำเต็มที่แล้ว แล้ววันนี้เราย้อนหันมา ทำเพื่อตัวเองบ้างนะคะถึงแม้กำไรชีวิตเล็กๆหรือให้เวลาตัวเองนิดหน่อยขอบคุณตัวเอง บอกรักตัวเอง สร้างพลังให้กับตัวเองนะคะไม่มีวันสาย กับการเริ่มต้นใหม่ ไม่มีวันสายที่เราจะ เริ่มต้นให้กับตัวเอง อย่ารอให้จนแก่นะคะพี่น้องขา โอ้ยเข้าร่ม เข้าร่มก็หนาวออกแดดก็ร้อนงึดไหล <laughs> มีอะไรพอดีมั่งอย่าลูก ปะกลับบ้านกันดีกว่า <laughs> เนาะ วันนี้ก็เติม กำลังใจด้วยความ บรรยากาศนะคะเนาะกับภาพสวยๆ ถึงทุกๆคนนะคะมาเที่ยวเนาะ เดินเล่น ไม่ต้องเลิศหรูชีวิตนะคะมีเวลาก็ ออกกำลังกายบ้างออกมาเดินเล่นบ้างนะคะได้เสียงหัวเราะร้องไห้ทะเลาะกันลูกหลาน ก็สดชื่นแล้ว ยอมจำนน <laughs> ยอมจำนนนะคะ สู้ต่อไป กว่าลูกกว่าหลานจะโต <laughs> เดินหอบแฮกๆ <laughs> ดูเจ้าหมูกระโปรงปิว <laughs> ดูไอ้ดำยายจ๋ากระโปรงปิวนะคะ
ว่ามันจะไม่ได้ผิวขนาดนี้
<laughs>
ชุดแม่เนี่ย
ชุดนี้ชุดแม่
เออก็สีดำอ่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
โอ้ตั้งแต่แม่อ้วน
<laughs> เดี๋ยวนี้แม่ผอมแล้วเหรอ <laughs> แม่ว่าแม่อ้วนกว่าเดิมนะสุด <laughs> ชุดนี้เขาบอกเป็นชุดแม่แม่จำไม่ได้นะไม่รู้ให้ลูกเป็นกับเมื่อไหร่ นะไม่น้องคะ <laughs> เอาจริง <laughs> เอาจริงลืมเลย ฝรั่งน้อยอยู่ด้านนู้นนะคะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง สู้ๆกันต่อไป หาคุณค่าตัวเองให้เจอหาเป้าหมายนะคะไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่าจะรอให้เราเก่งหรือว่ารอให้เรามีพร้อมรอให้เรา perfect ครับผมพูด
Jij mij verlaten.
โอ้ยพูดไปก็ขัดใจไปนะคะ อย่างที่ ช่องพี่อุ่นใจนะคะที่พูดนั่นถูกเลยเนาะชีวิตเราอยู่ที่เราถ้าเปลี่ยนความคิดเมื่อไหร่ นะ เรานี่แหละที่จะเป็นจุด เด่นจุดประกายให้กับตัวเองทำทั้งที่เหนื่อยหรือว่าทั้งที่ทุกข์ยิ้มทั้งที่ทุกข์ เพื่อที่จะเติมความสุขให้กับตัวเองนะคะไม่มีใครหรอกที่ยิ้มได้ตลอดเวลาไม่มีใครหรอกที่จะร้องไห้ ได้ตลอดเวลา เพียงแค่เราเท่านั้นแหละที่จะเลือก นะคะว่าจะเอาอะไรเป็นเป้าหมายเป็นจุด ทำให้เรามีพลัง เนาะ เห็นไหมภาพสวยๆมันก็เป็นเพียงแค่ภาพลวงตานะคะพี่น้องคะ สวยจริงถ้าเรามองให้เขาสวยนะ แต่ชีวิตจริงมันไม่ใช่ ชีวิตจริงทุกคนต้องสู้นะ ทุกคนต้องทำงาน ทุกคนต้องรับผิดชอบ เนาะภาระหน้าที่ของแต่ละคนแต่ถ้าเราหวังมากความผิดหวังมันจะทำให้เราเจ็บปวด แต่ถ้าเราวางเป้าหมายเนาะมีผิดบ้างได้บ้างถูกบ้าง เป็นธรรมดา ของชีวิต สำหรับตัวยายจ๋าเนี่ยถึงแม้จะมี คำว่าผิดหวังกับยายจ๋าไม่ค่อยนั่นนะจะมีความรู้สึกแต่กับลูกเท่านั้นเพราะเรา ปั้นและมุ่งมั่นเนาะแต่หลังๆมาก็ปล่อยวางได้นะคะสำหรับชีวิตตัวเอง ยายจ๋ามองว่าสิ่งที่ผิดพลาดเพราะเราเริ่มต้นทำเพราะเราไม่มี พื้นฐานนะคะคำแรกของตัวเองนะ ยายจ๋าจะไม่มองว่าตัวเองผิดหวัง สำหรับชีวิตการสู้การทำงานการลุยเพราะลุยตลอดวันนี้ลุยเกิดปัญหาก็สู้ผ่านไป เพราะเราไม่ได้มี เขาเรียกว่าไม่ได้วางแผนเป้าหมายที่สูงจนเกินไปเหมือนกับฝึกและเรียนรู้ เพิ่มเติมนับ1 2 3ของตัวเองไปเรื่อยๆ อันนี้คือสิ่งที่ยายจ๋าทำกับชีวิตถึงแม้วันนี้ จะไม่สมหวัง แต่เราก็มีหลักค้ำประกันคือ จะยืนหยัด อยู่ได้ด้วยตัวเองเพื่อเป็นหลัก ค้ำประกันให้กับลูกอันนั้นคือเป้าหมายของยายจ๋าไม่ได้คิดที่หวังไม่ได้คิดที่จะ เลิศเลอหรือมีมากมายเกินใครนะคะ ตั้งแต่คำแรกการตัดสินใจมาอยู่ต่างแดน ตั้งแต่คำแรกที่เอาลูกมาตั้งแต่ยังไม่มีฝรั่งน้อยตัวนี้นะคะ เนาะ ยายจ๋าพูดเสมอว่า ยายจ๋าต้องเป็นหลักให้ลูกสาวของยายจ๋าได้นะคะนั่นคือเป้าหมายก็คืองาน คือไม่ฝากภาระหน้าที่ไม่ฝากปัญหาไว้กับสามี มันก็ผ่านพ้นมาได้จนถึงวันนี้เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะเข้มแข็งสิ่งที่จะ การันตี หรือค้ำประกันชีวิตของเราได้ก็คือตัวเรา ถ้ายอมรับสภาพ ก่อนที่จะแก้ ปัญหาชีวิตได้นะคะ หลายๆคนที่เจอโรคซึมเศร้าเพราะว่าหมกมุ่นอยู่กับสิ่งแย่ๆสิ่งที่หวังแล้วไม่ได้ดังหวัง แล้วก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดังใจ ก็กลายเป็นความทุกข์แล้วเก็บสิ่งนั้นไว้ในตัว พอการแก้ความทุกข์ การแก้ความผิดหวังสำหรับมุมมองของยายจ๋านะคะหนึ่งคือเราต้องยอมรับมันก่อนว่าเฮ้ยนั่นคือความจริง คนเรามีผิดพลาดได้เราไม่ใช่คนเก่ง ถึงวันนี้เราผิดพลาดเฮ้ยเราต้องข้ามไปให้ได้ เพราะชีวิตเราผ่านปัญหามาตั้งหลายเรื่องราว กว่าจะได้ก้าวมาอยู่ต่างแดนวันนี้ ล้มสักกี่ครั้งมีแผลสักกี่ทีมันก็ยังหายมาได้ ถ้าวันนี้จะเกิดหัวเข่าแตกนะจะล้มอีกที จะมีแผลอีกกี่ครั้งเราก็ต้องข้ามไปได้แผลมันก็ต้องหายได้ดึงหัวใจตรงนี้กลับมาให้ตัวเองนะคะชีวิตล้มแล้วลุกลุกแล้วเดินเดินขึ้นสู้นะคะเพื่อเป็นพลังให้กับตัวเองอย่าเสียเวลาไม่มีแค่เราที่ล้ม คนที่เจ็บปวดกว่าเรามีมากมาย คนที่ ชีวิตแย่กว่าเรามีมากมาย ตรงนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับ สิ่งที่เราเจอแล้วเปิดใจ มองเรื่องราวของคนอื่นแล้วเราจะรู้สึกว่าเราคือผู้โชคดีพี่น้องคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงขอให้ปังขอให้โดนขอให้เจอคนที่รัก และให้ได้นะคะและรักครอบครัวของเราเนาะและหนึ่งสิ่งสำคัญลุกขึ้นสู้สร้างคุณค่าให้กับตัวเองด้วยตัวเองนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีน้องไอาย น้องไอายครับสวัสดีครับ บาย สวัสดีครับ ไปแล้วค่ะ